โอเค มีเกมมาความเดิมตอน ที่แล้วกับ
Previously on Resident Evil Revelations.
Resident Evil Revelation
We lost contact with Chris and Jessica.
เรา เสียการติดต่อกับ Chris กับเจสสิก้า
The signal was lost over the ocean.
สัญญาณขาดหายไปใน
Queen Zenobia.
ทะเลสาบควีน โซเวีย
Right here on this ship.
ข้างบนนี้ ในเรือนี้
No signs of life, but I feel like something's here.
ไม่มี สัญญาณชีพแต่ ได้ยินบางอย่าง
I think it's a gun.
ผมคิดว่ามันเป็นปืนนะ
This is not good.
โดน งับเตะ
Where are you, Chris?
Chris เธออยู่ที่ไหนกันนะ
Chris!
Chris
What is this?
นี่มันอะไรกัน
Great.
โอ้เยี่ยมเลย ชิบหายกับดัก
It's time you learned the truth,
ได้เวลาเรียนรู้ความจริงแล้ว Chris
Miss Valentine.
วาเลนไทน์อ่าก็มาพบกับผมอีกครั้งแล้วนะครับ กับ Bitonger ใน Resident Evil Revelation Episode สอง part ที่สาม Double Mystery นะครับอ่ะไปเราไปลุยกันอ่าเอ่อหกนาฬิกาหกโมงสี่สิบสองที่ภูเขาที่อะไรกว่าไม่ทันช่างแม่งนี่เป็น Chris กับเจสสิก้านะครับกำลังเดินอยู่ตอกแตกตอกแตกอยู่นะฮะโอ้เจสสิก้า
Slow down, Chris.
โอ้ช้าหน่อยสิ Chris
We're almost there, Jessica.
เฮ้ยใกล้ถึงแล้วนะเจสสิก้า
I certainly hope so.
ฉันก็หวัง ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะ
My feet are killing me.
โอ้ยเท้า
Our source indicates the camp is on the far side of this peak.
กู เจ็บไปหมดแล้วเนี่ยเหมือนแคมป์จะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ
Maybe it's the weather, but I still can't make contact with H Q. Who'd have thought we'd be stuck out here for so long?
เออ บอกว่าทนที่นี่ไม่ไหวแล้วต่อชิวก็ไม่ได้โอเค Chris ไหนเรามาดูใน Chris กันนะครับโอ้ลูกซองให้ตายเถอะทำอะไรได้บ้างใน Chris มีปืนพกกับลูกซองปืนพกกับลูกซองลูกซองกระสุนน้อยเนี่ยมีอะไรบ้างเฮ้ยมีเจเนซิสว่ะดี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 เพื่อนโอเคไปถือปืนพกนี่แหละเรากำลังจะไปไหนเหมือนกับไปที่แคมป์อะไรสักอย่างนึงนะฮะไปไปใน Chris อ๋อใน Chris โอ้โหเฮียอะไรเนี่ยเฮียอะไรเฮียอะไร
Oh, the plane!
ชิบหายเครื่องบิน
My God,
โอ้โห
it crashed!
ชิบหายมัน มันร่วงว่ะ
There shouldn't be any shipping routes in this area.
And the intel we got on Veltro was on the money. Come on.
เฮ้ยอะไรสักอย่างหนึ่งจะไปสืบเกี่ยวกับเรื่องเวลโทรนะครับโอเคเราไปไปไปดูเครื่องบินตกกันเครื่องบินตกเครื่องบินตกอยู่ข้างหน้านี่ไปไปไปจำเอาจำเอาเร็ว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 เผื่อจะมีผู้รอดชีวิตเร็ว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 
Jesus, no one could have lived through that.
โอ้พระเจ้า คงไม่มีใครรอดแล้วมั้งเนี่ย กูก็ว่าอย่างนั้นอะ สิแม่งเละเป็นขี้เลยโอ้โห อะถึงไม่รอดกูก็ลงไปอะ งั้นกู
Investigate the site. Let me know if you find anything.
สำรวจพื้นที่ เจออะไรเผื่อจะเจออะไรสักอย่าง เป็นเอซิดก่อนเลยกู ไม่มีอะไรนะ มีกรงอะไรเนี่ย เวอร์ดิ ไม่ว่ามันจะเป็น อะไรแม่ง
What the hell were they carrying?
มันน่าจะไม่ใช่มนุษย์แน่ พวกเคียนี่มันแบกอะไรกันมาเนี่ย เอ้ยเหลืองเหลือง item เหรอ item อ่ะไปดู item ไอทง item เอ้ยกระสุนปืนพกโอเค เฮ้ย เสียงอะไร เสียงเครื่องบิน โอเคกูอาจจะคิดไปเอง ไม่มีอะไรอยู่หรอกมั้งเนี่ย โอเคเพื่อน เครื่องบินถลายไม่มี อะไรแล้วนะเดี๋ยวไม่อยากพลาด กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะไรเนี่ยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะไรมึงเนี่ย โอ้โห ไหนมีอะไรอีกเพื่อน อ่านั่นไงว่าแล้วจะต้องมี เดี๋ยว item อ่ะเก็บกระสุนปืนพก มีเหรอ ไหน มันขึ้นเหลืองๆเอ้ยนี่ไง อยู่หลังหินก้อนนี้ไป กูพลาดได้ไงเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย เฮียอยู่ไหนเนี่ย เออ โอ้เป็น shotgun มีอะไรแล้วนะโอเคไปเจสสิก้าแม่งดูท่าทางหนาวปากสั่นแล้วเนี่ยโอ้โหปากสั่น พร้อมเหรอพร้อม มันต้องการ key อ่ะต้องการ key ตอนนี้สำรวจได้ไหม โอเค เครื่องหมายประวัติศาสตร์ ไอ้เหี้ย
Found some faint traces of a virus here.
มันอาจจะเป็นไวรัสหรืออะไรสักอย่างนึง ไอ้เหี้ยนี่มันศพบนชายหาดชัดๆ
Chris, do you really think we're dealing with Veltro again?
Hard to say.
เฮ้ย คิดว่า เวอร์โชไม่ได้เปลี่ยนอะไรกันอ่ะ
I find it difficult to believe they survived Terra Grigia, though.
บอกยากนะ เออเหี้ย อะไรสักอย่างหนึ่งแปลไม่ทันแล้วขอโทษด้วยครับ แม่งมึนๆอ่ะ เหมือนกับ เป็นเบาะแสอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเทเรกาเซียนะครับ เมืองที่ล่มสลายไป เมื่อ part ที่หนึ่ง แผนกัน อืม อือหืออ่ะโอเค อันนี้มันมีอะไรบ้างยาอยู่สอง reload โอเคสิบสามนัดโอเคสิบนัด ข้างในนี้ถ้ามีอะไร
We should check out the plane more thoroughly, see what we find.
รออยู่ อ้าวกำไปต่อไม่ได้ บอกว่าให้สำรวจ เอ่อ the plane มากกว่านี้เผื่อจะเจออะไร เดี๋ยวไม่ไปก็ไม่ไป โอเคโอเคโอเคเจสสิก้ามึงต้องการอะไรจากกู อ๋ออันนี้สินะ โอ้โหเฮียตกใจนักบิน นักบินเหรอมึงนักบินเหรอ ส่องก่อนเลยเฮ้ยลายมือเก็บลายมือ เก็บลายมือแล้ว first victim ผู้เคราะห์ร้ายรายแรก โอเค เปิดมึงก่อนเลยเพื่อน เฮ้ยเจออะไรจากมึงอ่ะ ครับ flight plan
The manifest should give us a lead to work with.
เฮ้ย แผนการ บิน
Let's see.
อืม
They were headed for Valkoinen Mock Airport.
จะไปที่มาร์ค
If that's where they are,
มาร์ค airport นะ ครับ
this mine should take us there.
แต่ทำไมมาอยู่ที่นี่วะ Go to เฮ้ยไปไปที่เหมือง โอเค เอา control has been อ๋อพังแล้วพังแล้วทำแม่ง ตลาดการบินแล้วกูดู item อะไรตรงไหนได้บ้างเนี่ยกูลืมหมดแล้วเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูปุ่มแป๊บนะครับ ทำที่อะไรได้บ้างเนี่ยปุ่มเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่โทษโทษ คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดอะ กดอะไรได้บ้าง เอ้ยเย่เย่เย่ quick turn space หน้าสอง ช่างแม่งเลย เออไปไปต่อแล้วกัน โอ้อย่าสนใจนะครับท่านผู้ชมเล่นตามที่มี กูก็ไม่มีเวลามากด้วยเออ วางเล่นก็ เล่น
Jessica, I need a hand!
เจสสิก้า
Hold on!
มาช่วยหน่อยรอแป๊บ อ่ะโยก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 อืม อืมโอ้หนักสัตว์ loading โอเค เข้าไปข้างในกัน
<sighs> This cave is too cold.
ดูไม้ โอ้ถ้ำนี้แม่ง โคตรหนาวเลย
You should have worn your thermal underwear.
ก็เตือนเกี่ยวกับสภาพอากาศแล้ว ก็เตือนฉันเตือนเธอแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Hey, did you hear that?
ได้ยินนั่นไหม ได้ยินนั่นไหมได้ยินไหมพูดเหมือนกูเลยได้ยินนั่นไหมได้ยินไหม เหี้ยอะไรอยู่ข้างหน้า อ้าวไม่รู้ลงก่อน ย่อง แม่งย่องก่อนละกู ไหน วะเขาไม่เห็นมีอะไรนี่นะ เพื่อความแน่ใจเงียบเงียบโอ้โห ไม่มีอะไรกับผีดีวะ โอ้ยโอ้ย
I think they're infected. Be careful, Jessica.
โอ้ย
See?
มันบอกว่าไอ้พวกนี้
This is why I like chihuahuas.
ติดเชื้อ ติดเชื้อมึงหมาติดเชื้อมึง สแกนก่อนเลยเพื่อเพื่อยาเพื่อยา มาเอาเฮีย reload ตั้มเอออืม อืม
Was the plane transporting these things?
เฮ้ย
Looks that way, doesn't it?
Then Veltro is back from the dead.
โอเคมันบอกว่า
Yeah. And we have to stop them before anyone gets hurt.
ไอ้เครื่องบิน อ่ะ อาจจะขนส่งพวกนี้มาก็ได้นะ แปลว่าเวลโทน่าจะฟื้นจากความตายขึ้นมาแล้วหมายถึงว่า โดนฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ อีกครั้งหนึ่ง โอ้เย่เพื่อน เวลโทเหรอเวลโท ทำไมเพลงมันยังไม่หยุดวะ แต่ว่าแม่งมีอีกใช่ไหมเนี่ย โอ้เหี้ยเอ้ย มึงจะเอาอะไรกับกูฮะปืนปืนลูกซองไหมมึงมารอบนี้ ไหนไหน ขวาร้ายซ้ายดีขวา ขวาโอ้โหขวา ยืนเฉยๆใช่ไหม กูก็ อัดก่อนเลยอัดก่อนเลยอัดก่อนเลย เอ้ยมันไม่เห็นด้วยวะ อัดก่อนอัดอัดโอ้ยเหี้ย มามาเพื่อน มา มา มาโอ้ นี่ อืมมามาเพื่อนมาเพื่อนอีกนัดหนึ่ง โอ้ยเหี้ยตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาหนีหนี หนี ไหนเพื่อน อืม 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 รีบสแกนได้ยาเรียบร้อยต้องรีบสแกน โอ้สาธุสัตว์ โอ้ย โอ้ย โอเค สแกนไหมไม่มี ทางนั้นจะเคลียร์แล้วไปทางนี้ต่อแล้วกัน อะไรอีกไหมอาจจะไม่มีนะ โอเค เก็บกระสุนให้ครบก่อน ก่อนที่จะเดินต่อไปไม่งั้นกระสุนน้อยเราก็แย่เหมือนกัน ระเบิดมีกี่ลูกเนี่ยเช็คยังไงวะ ต้องใช้ระเบิดด้วยนี่นะ โอเคมีอะไรไหมไม่มีโอเค โอเคเก็บก่อนเลย เก็บก่อนเลย โอเคศูนย์พร้อม เตรียมไปละ โอ้โหมึงไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียงเออ โอ้เย่ โอ้เย่โอ้เย่เฮียโดนตัดหือตับตับตับ โอ้เฮียเจเนซิสสแกนไม่ทันช่างแม่งละ โอ้ โหโดนกัดไปทีนึงโอ้ยชิบหาย ช้าเพื่อนช้าใจเย็นใจเย็นใจเย็นชิบหายท่านผู้ชม เฮ้ยเฮียกูตื่นเต้น โอ้โอเค หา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 ของหาของหาของโอเคไป ไม่มีโดดครับ เอ้ยระเบิด เอาเหี้ยไม่ทันอ่านช่างแม่งอ๋อเป็นระเบิดล่อนะครับจำถ้าจำไม่ผิด คือมันจะล่อด้วยเสียงนะครับแบบพอปาไปปุ๊บมันจะส่งเสียงล่อให้ไอ้พวกนี้ไปลุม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 กัดกันอ่ะเออแล้วเราก็จะไม่โดนอะไร ประมาณนั้น จำได้ว่าด้านล่างมีความจังไรอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรด้านบนไม่มีใช่ไหมโอเค ด้านล่างไม่มีความจังไรอยู่ เอาหนึ่งสอง ลงไปมา มามีอะไรมากูไม่กลัวกูไม่กลัว โอ้ยเฮีย อย่าอย่าอย่ากูโอ้โหแม่งเสียกระสุนเลยไหมมึงเนี่ยอือหือ เรียกพวกเรียกพวกเหรอเรียกพวกเหรอเรียกพวกเหรอ โอ้ยเฮีย เรียกพวกว่ะ โอ้ยเฮียระเบิดค่อย อือหือไปเพื่อน ไปเพื่อนเนี่ย อืมเป็นไงล่ะ อืมโดนระเบิดรีคอยกู อืมโธ่ เล่นกี่ทีก็แม่งเล่นแล้วเหนื่อยทุกทีเกมนี้เนี่ย ไม่รู้เป็นที่อะไรเกมนี้ โอ้โหเหนื่อยจัด reload reload เก็บกระสุนให้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพื่อได้ลุยในฉากต่อไป แม่งมันต้องมีความจังไรมากๆรอเราอยู่นะฮะ ไม่ว่าอะไรก็ตาม มึงเล่นกูได้ โอเคเพื่อน โอเคไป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 ด้วยจิตใจมุ่งมั่น
So, Jill, was it?
Was what?
คือว่าสิ
Stay focused.
คือว่าสิอะไรมึง
She was your partner before, right?
อ่ะ เอ้ยโฟกัส ไป
Yeah, my partner from before.
เอ้ยมีสมาธิ หน่อย
What about it?
ยืมพันมือก่อนใช่ไหมเออเป็น
I was, you know,
พันมือนั่นแหละ
just asking.
อืมก็แค่อยากจะรู้น่ะถามดู อะไรเจสสิก้ามึงอะไรหรือว่าชอบกูเฮ้ยไม่ได้นะกูมีจิวแล้ว ชอบกูชอบกูอะไรอ่ะเอ้ยไม่มีทางเฮ้ยกูชอบจิวคนเดียว ไปไปไปอึช โอเค ถ้าเดินมันก็ตลกไปนะบางทีนะ ตุ๊กตุ๊กตุ๊กเนี่ย โอเคโอ้โหจำจำได้เลยว่าด้านล่างนี้ไม่ต้องจังไรอะไรสักอย่าง เก็บให้หมดก่อน โอ้โหระเบิดเยอะอย่างนี้ดีมากเพื่อน โอ้ย กระสุนเต็มที่แล้วเนี่ย เซฟวิ่งไอ้สัตว์จังไรชัวร์ๆเดี๋ยว เออเอาเอาเดี๋ยวจังไรอะไรกับกูนักหนามา มา อ้าวนั่นไงเฮียจังไรแล้ว Chris โอ้โหเฮียตก
Ugh.
ตกเพื่อนโอ้โหเจ็บขาเจ็บขาคิด
Are you okay?
Chris เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงดีๆ
It's just my leg.
Chris
I'm not going anywhere for a while.
โอ้ย Chris โอเคไหมขาขากูเจ็บ คงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งชิบ หาย
Hold on, I'll be right there.
แม่งกำลังจะไปโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเอา decoy ไปแดกก่อนเออไปนู่นไปไปนู่นไป
I've got your back.
ไปนู่นไปเออ ไหน
Why now of all times?
ไหนไหนโอ้ยโอ้ยเฮียยังยาก ไอ้เพื่อน โอ้ยโตโต
Too many of them.
โอ้โหจะหลบจะหลบไอ้เหี้ยกระสุนหมด
There, Chris.
decoy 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 ไป ไปเลยมึงไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนอย่ามากัดกูเอ
Not gonna last.
อ โอ้ย
Are there any more decoys?
เหี้ยเหี้ย decoy ก็ มีไม่มาก
Me and my sweet ass are on the way.
เอ้ยย้ายก้นรีบย้ายก้นจากตรงนั้นเลยกูจะย้ายได้ไงกูลุกไม่ขึ้นเนี่ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเออไป โอ้ย อื้ออื้อ ไหนเพื่อน ไหนเพื่อนไหนไหนเพื่อนโอ้ย มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนเอา decoy ไป ไปคาบมาลูกไปคาบมาลูกพ่อ reload ก่อน โอ้ยมึงก็อัดกูจังเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เอ้ยไม่เป็นไรเจสสิก้ามาแล้ว โอ้ย อืมอืม ไอ้เหี้ยเหนื่อยนะเนี่ย เจสสิก้ามึงก็รีบมาช่วยกูสิโอ้โหแม่งมาอีกเอาไปโอ้ไปคาบไปลูกพ่อ เออไปอือระเบิดอย่างสะใจสะใจไหมน้อง เอ้ย ขวา ขวาโอ้ยโอ้ย ใจเย็นใจเย็นไอ้หนูใจเย็นใจเย็นไอ้หนูใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอามีดไปแดกมีดไปแดก เอ้ยมาเอาดีคอยอันสุดท้ายของชีวิตไปไอ้เหี้ยหมดแล้วเหรอโอ้ยไอ้เหี้ยยูเทิร์บโอ้ย เอ้ยใจเย็นเอ้ย วัดมาอะไรข้างๆหูกูเนี่ยช่างแม่งมึงดิไอ้เหี้ยกระสุนหมดด้วย ไหน ไหนไหนมาเดี๋ยว Chris มือมีดไหม โอ้โหไอ้เหี้ยมึงยิงก่อนกูได้ไงตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เออมึงก็โอ้โหให้กูลุกช้าไปนะ
Thanks. I'll be okay.
โอเคโอเคเดี๋ยวโอเคโอ้โห Chris แม่งเจ็บเลย
Sorry to bring this up again, but
Bring what up?
ยิงอะไร
do you trust me as much as Jill?
เชื่อฉัน
There's no need to compare.
พอๆกับจิวไหม
I trust you both.
เฮ้ยไม่อยากเปรียบเทียบหรอก
Besides, trust is built through actions, not words.
เชื่อกันทั้งสอง คนนั่นแหละ ความเชื่อมาจากการกระทำ
That's so right. It's always about the job, isn't it?
ไม่ใช่คำพูดอะไรประมาณนั้น โอ้เท่สัสๆเอ้ยกูลืมลืมหาของ เดี๋ยวเดี๋ยวให้กูเก็บของก่อนได้ไหม ลงไปใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งต้องมีความจังไรอะไรอยู่ข้างหน้าอีกเราต้อง เราต้องเตรียมพร้อม แต่เฮียแม่งไม่มีอะไรสักอย่าง เสียเสียท่าแล้วแม่งลูกซองมึงจะถือมาทำมะเขือเทศอะไรทำไมกูเปลี่ยนเมื่อกี้แม่งไม่ยอมให้กูใช้โอ้โหชาติ โอ้กูน่าจะใช้ลูกซองให้คุ้มหน่อยเนี่ย ดูงี้ โอ้ เฮ้ยประตูเฮ้ยจุดหมายเราอยู่ข้างหน้า ไปกัน ชึง เออตึงอ่าข้ามมาได้แล้ว ไปกันต่อ เหลืออะไรอยู่ข้างหน้า
Look, is that the airstrip?
อุ้ย นั่นมัน
That's their hideout.
ประมาณว่าฐานทัพอากาศ สองค่ะสองอุ้ยขาสวยนะเนี่ย สองสองสองเครื่องบินเฮ้ยเครื่องบินเหมือนเราเมื่อกี้เลย
This is Forkball. Do you read?
เฮ้ยนี่พวกบอ
Chris here.
ได้ยินไหมค
I read you, sir.
ริสอยู่นี่ ได้ยินแล้ว
Are you all right? Where are you?
ปลอดภัยไหมพวกนายอยู่ไหนน่ะ
The interference here killed our signals. We're at Valkoinen Mock Airport.
เอ่อที่ นี่ ไม่มีสัญญาณอะไรประมาณนี้
Damn it.
อยู่ ที่ฐานทัพอยู่ที่
It's all a setup.
<laughs> อยู่ที่ ฐานอากาศ
What do you mean?
ชิบหายแล้ว ห มายความว่าไงน่ะ
I sent Jill and Parker to the Mediterranean on faulty intel, but now I've lost contact with them.
ฉันเพิ่งส่ง จิลกับปาร์เกอร์ไปที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเพื่อตามหาพวกนายที่ขาดหายที่ สัญญาณขาดหายไปน่ะ
I haven't heard from them since.
How?
โอ้
What's going on?
ตั้งแต่เมื่อไหร่เกิดอะไรขึ้น
Chris,
Chris
you better look at this.
ไหนดูนี่ก่อนดีกว่า โอ้ยโธ่ไอ้เหี้ยสัญลักษณ์ของ part ที่แล้ว
It's impossible.
แม่งเป็นไปไม่ได้
O'Brien, you're not gonna like this.
ไบรอัน นายอาจจะไม่ชอบ
We found the Veltro crest.
ที่ได้ยินนี่นะ เจอแต่
Then stories of the resurrection are true.
จะเจอฐานทัพเวลโทแล้ว
If that's the case, then...
แสดง ว่า เรื่องเป็นข่าวลือมันเป็นความจริง
Then the setup that got Jill and Parker. It was all...
ถ้างั้น
Yeah, I'd almost guarantee it.
เจว่าก็อาจจะ ใช่
O'Brien, we'll go after Jill and Parker.
ยืนยันได้เลย
I hope that's not a problem.
เฮ้ย
Not at all.
ฉันจะไปหา เจว่าก็เอง
Make your way to the Mediterranean and we'll keep you posted.
นั่นไม่ใช่ปัญหา โอเค เหมือนกับจะ ส่งกองกำลังมาช่วยอะไรประมาณนี้
Any idea what's going on?
We'll sort it out later. We have to move.
เฮ้ย ค่อยคิดทีหลัง เราต้องไปแล้ว โอเค ครึ่งแรกของประมาณครึ่งแรกหรือเปล่าไม่รู้ แต่ เอ้ย chapter นี้ part นี้จบแล้วครับ โอเค เหนื่อยใช้ได้เลย ไว้พบกันใหม่ part หน้านะครับ See you again next time. บ๊ายบาย.